สายันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับเกม apartment 12 ไม่อ่าน title น่าจะดีกว่า จะเป็นยังไงนั่น ไปติดตามชมกันจ้า มันก็หลายปีแล้วนะ ที่น้องสาวของฉันได้พยายามที่จะให้ดูแลลูกของเธอ เป็นหลานของฉันโนอา เธอกับสามีของเธอต้องการที่จะพักผ่อนนะเนาะก็เลยไปเช่าอยู่แถวๆใกล้ๆกับ อะไรวะ lake เนี่ยอะไรนะ น้ำอะแม่น้ำเป็นสัปดาห์หนึ่ง พวกเขาใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแหละ ในระหว่างที่พวกเขาใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันนั้นโนอากับฉัน อ๋อเขาก็ไม่อยากจะทิ้งโนอาไว้ให้โดดเดี่ยวคนเดียวก็เลยปล่อยให้โนอาเป็นอยู่ในการดูแลของฉันแทน และ เขาบอกว่าปกติเขาจะได้นอนแค่ 4-5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เล่นเกมนี้เพราะว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Talk to โนอา มันมีสไตล์ที่คล้ายกับ Bad Parent นิดนึงอ่ะ โอ้แม่เจ้าเมาส์โคตรมาโคตรไวเลยเดี๋ยวจะพยายามขยับช้าๆนะ ทุกคนจะได้ไม่อ้วก มันคล้ายๆกับ Bad Parent มากก็เลยคิดว่า น่าสนใจดีนะจ๊ะ สนุกไหมจ๊ะ ได้ฮะ เนี่ยสนุกสุดๆเลยนี่มันเป็นของเล่นที่เจ๋งที่สุดในโลกกระดาษอ่านไม่ทัน และแน่นอน เธอก็เล่นด้วยกันได้นะ เอ้ย เราอะสิ บอกว่าเดี๋ยวฉันซื้อให้นะ ขอบคุณครับ คุณเป็น อาพี่สาวที่ดีอยู่เลย ไม่ดอกไม่ต้องชมขนาดนั้นหรอกฉันคิดนะ เธอยังไม่เห็นน้องสาวของฉันเกือบจะเป็นปีแล้วนะ และพ่อของเธอก็มีสองพี่ชายสองคนเหมือนกัน ไม่มีพี่สาวเลย โนอาอยากจะกินอะไรไหมกูพูดอะไรของกูวะ ผลไม้ก็ดีนะฮะ ไฟเชอรี่ เหมือนกูเตี้ยลงหรือกูคิดไปเองวะ เปล่าหรอก เอ้ย กูย่อแบบนี้เหมือนเตี้ยลงวะ <laughs> เชอรี่ ไหนวะเชอรี่ นี่ tomato อันนั้นมันอะไรวะ อันนั้นพริกหยวก เชอรี่ เชอรี่ เปิดสิวะ มึงไปวางเชอรี่ไว้ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วะ <laughs> ไม่เอาเชอรี่ไว้ในตู้เย็นเน่าพอดี เชอรี่ ย่อก็ไม่ได้ คือมันอยู่ตรงที่ที่กูมองไม่เห็นวะ บ้าบอ เนี่ยหรอ ไม่ใช่หรอก เฮ้ย เก็บเชอรี่ไว้ไหนวะ เฮ้ย ฮัลโหลบ้านกูเองกูหาเชอรี่ไม่เจอ กูคงไม่วางไว้แถวนั้นหรอก กูคงไม่วางไว้ในห้องน้ำหรอก อยู่ในห้องน้ำนี่กูโมโหนะ What the fuck นี่กูต้องออกมาหาเชอรี่ยันนอกบ้านเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แหละ กูว่าไม่ใช่แหละ ไม่ได้กูตาถั่วขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่กูตาถั่วจนกูมองไม่เห็นเชอรี่จริงๆอะ เฮ้ย บ้าน่ะ
A few moments later.
โอ้โหควายเอ้ยอยู่ตรงนี้กูจะบ้า <laughs> แล้วไม่เชอรี่มัน texture ไม่เหมือนกันในเกมเลย เอาเชอรี่ให้โนอา โอ้ย จะคิดว่ามันได้เวลาสำหรับกาแฟแล้วนะ โอ้ย บ้าตาย <laughs> เคโซ <laughs> ฉันเห็นนะเว้ย
Yeah! Slide! Slide off into the sunset! Slide on them! Slide on them!
Coffee Coffee time 30 นาทีผ่านไปฉันดื่มกาแฟฉันดื่มกาแฟ โนอาก็กินเชอรี่ไปเขาถามฉันว่ามีกระดาษ และสีเทียนไหมเขาอยากจะวาดรูป ฉันบอกว่าฉันไม่ค่อย มีแล้วนะฉันไม่มีสีเทียนเท่าไหร่ก็เลยจะไปขอเพื่อนบ้านยืมมาอันสองอัน โอเคอย่างนี้ค่อย make sense หน่อยกูไปขอเชอรี่บ้านเขาก็คงไม่ได้ไหมล่ะ ชิปวิ่งก็ไม่ได้ก๊อกก๊อกก๊อก ฮัลโหลค่ะรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ อุ้ยแม่หวกกูกระแทกหน้ากูไงลิซี่เป็นไงบ้างไงพอดีว่าอยากจะขออะไรนิดหน่อยนะฉันขอยืมสีเทียนไหมเธอพอจะมีหรือเปล่า หลานกับฉันอยู่ที่ apartment เหมือนกันนะอ๋อนั่นเสียงกูหลานฉันอยากจะวาดรูปอ๋อได้เลยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ฉันมีกระปุกที่มี่น่ะเดี๋ยวไปเอามาแป๊บหนึ่งนะ เธอกลับมาพร้อมกับสีเทียนในมือและให้กระดาษของฉันมาด้วยโนอาเขารออย่างใจจดใจจ่อให้ฉันกลับไปเลยล่ะ ไปหาโนอาโนอาโนอาแสดงว่าเราเลือกห้องถูกหรือเปล่าเราไม่ไปห้องอื่นกูเอาห้องนี้นี่แหละมันคงไม่มีอะไรผิดปกติหรอก เอ๊ะไม่มีหรอกนี่จ้ะ เอ้า คุณมากเลยค่ะคุณอ่านเอ้ยคุณพี่ลิซี่กูอ่านไม่ทันอีกแล้วไม่เป็นไรโนอาเอาล่ะตอนนี้ก็เก็บไว้ให้ดีนะ ดูเหมือนกับว่าเขากำลังจดจ่ออะไรสักอย่างเลย ไปนอนและพัก ล็อกประตูหน่อยก็ดีเด้อ ห้องนอนกูห้องนี้ใช่ไหม ลิซี่ลิซี่ลิซี่มาดูนี่เร็ว จ้าจ้า อะไรจะลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกอะไรจะหลาน ดูนี่สิคะ จ้าซะเหลือเกิน สวยดีลูก มัน สวยมากเลยจ้า เธอเก่งมากๆเลยนะ โนอาเดี๋ยวขออาบน้ำสักแป๊บหนึ่งโอเคไหมอยู่ที่นี่แล้วก็วาดรูปไปนะ ได้เลยฮะคุณพี่ลิชี่ผมไม่ไปไหนอยู่แล้ว ไม่ไปไหนจริงๆนะ อยู่นี่นะอาบน้ำแป๊บเดียวนะ ห่างตาไม่ได้เลยเด็กเด็กเด็กน้อยเนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน เด็กก็อันตรายกว่าหมาแมวอีก พอกันแหละ <laughs> ห่างตาไม่ได้เลย แล้วก็โครมครามโครมคราม ไปทักมาไม่มี อุ๊ย ตูอยู่ไหนวะ แกว่าโนอาจะอยู่ไหมฉันว่าโนอาหาย ไม่หายเว้ย เป็นไง ไหนลองเอารูปให้ฉันดูอีกสิโนอา คุณพ่อผมคุณแม่ลิซี่และ <laughs> กูชอบความพระอาทิตย์แบบ <laughs> ใคร จับมือฉันอยู่เหรอจ๊ะ ผมไม่รู้ฮะ แต่ผมไม่อยากให้พี่อยู่คนเดียว อ๋อ น่ารักนะแต่ฉันอยู่คนเดียวก็โอเคแล้วนะโนอา แล้วก็ถ้าเธอ ให้พื้นที่กับของเล่นนิดหน่อยจะเป็นไรไหม อ๋อจะเก็บขอเก็บแล้วก็แบบกวาดที่ให้มันโอเค มันจะได้แบบไม่รก ถึงจ้ะ In the shelf on your bedroom ไปมาจับมือฉันนะ In your bedroom in your bedroom นี่ปะ โอเค นอนเดี๋ยวโนอาเรียกแน่ เป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยู่บนเตียง เมื่อ3 วันนั้นโนอาหลับอยู่ที่นั่นฉันก็หลับอยู่บนเตียง10 นาทีต่อมาเขา โชว์ให้ฉันดูบางอย่าง อะไรวะ อะไรคือ3 วันต่อมา โนอา อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันไม่รกนะมันเป็นศิลปะ ฉันรู้แต่ว่า ทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะโอเคไหม ไม่ ไม่ห้ามทำเด็ดขาด ผู้ชายคนนั้นเขาจะโกรธ ผู้ชาย ไม่เอาทีไม่ล้อเล่นนะโนอา โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ปล่อยโนอาไว้คนเดียวนะทำอะไรก็ทำเลย เด็กเห็นผี กูจะโดนผีหลอก apartment 12เราไม่ใช่ห้อง12นี่หว่า ห้องข้างๆ ห้องข้างๆเนี่ยโอ้ my god โนอาลูก โนอาหยุดเดี๋ยวนี้นะ ดูสิฮะพี่ลิซี่ดูดูดูสวยใช่ไหมล่ะ โนอาหยุดได้แล้วนี่มันรกเกินไปแล้วนะ ผมบอกพี่แล้วไงว่านี่มันไม่ใช่ของรก โนอา เธอจะคอกพี่อยู่นะ ดูนี่เดี๋ยวนี้ ลิซี่ ชิบหายแล้วใครอยู่หน้าห้องกู เออไม่อยาก กลับไปห้องของเธอ มันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร เด็กแค่พยายามทำให้ฉันกลัวหายใจลึกๆหายใจลึกๆ เดินไปหาโนอาแล้วก็ <coughs> ขึ้นเสียงเหรอ เอาไป ผมขอโทษนะลิซี่มันเป็นมุกไม่ตลกเลย ขอกระดาษอีกได้ไหมฮะผมจะไปทำความสะอาด โอเคโนอา แต่ถ้าเธอขึ้นเสียงใส่ฉันอีกแล้วก็พี่ต้องโทรหาพ่อแม่ของเธอแล้วนะผมขอโทษนะ โนอามึงล่อให้กูออกไปข้างนอก ฉันมาดูแลเธอนะโนอา ถ้าเธอทำให้ฉันตายแล้วก็ฉันจะลากเธอลงนรกไปด้วยเข้าใจไหม กูไม่เป็นพี่แสนดีได้ยี่กูเป็นพี่นรก กูว่าห้อง12เนี่ยตายกันหมดแน่เลย ไฟดับด้วย แปลกแฮะ กลับไปหาโนอา3 2 1 What the fuck What ชิบหายโนอาหาย อีสัตว์ผีแม่งมาเอาโนอาไปแล้ว เวรแล้วมึง นี่ไงอยู่นี่ไง โนอา ผู้ชายยิ้มคนนั้น เขากำลังมา พูดเรื่องอะไรน่ะ เขาเอาครอบครัวจาก apartment 12ไป apartment 12น้องเห็นอนาคตเหรอวะ แล้วกูนี่ก็ไปแบบไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยเนาะไม่เอาอาวุธอะไรไปเลย ตายแล้ว เพื่อนบ้านกู กลับไปหาโนอา อู้เสียวเว้ย แล้วรอบนี้โนอาหายไหมเนาะ เอาโนอากูจะตายแล้ว ตุ๊ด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  ฮัลโหลค่ะ ค่ะ เตรียมจัดงานศพได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ลูกคุณตายแล้ว <laughs> ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วนะ เขาขังฉันไว้ที่นี่ และครอบครัวของ apartment 12ถูกฆ่าตายหมด โนอาก็ถูกพบ กำลังบาดเจ็บอยู่ พวกเขาเจอฉันในห้องครัว แต่ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ตอนที่พวกเขาถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันบอกเขาว่า ผู้ชาย ยิ้มใบหน้ายิ้มเป็นคนฆ่าพวกเขาทั้งหมด พวกเขาคิดว่าฉันบ้า และคิดว่าฉันเห็นภาพหลอน พวกเขาบอกว่าฉันฆ่าพวกเขา ไม่ใช่ไอ้ Smiling Man นั่น ฉันจำอะไรไม่ได้ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันฆ่าพวกเขา ฉันจำได้แค่ ไอ้ผู้ชายยิ้มคนนั้น และ ตอนนี้โรงพยาบาลจิตเวชก็คือบ้านใหม่ของฉัน มันยังอธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ว่าไอ้ Smiling Man นั่นคือตัวเราเองหรือเปล่า เพราะไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ได้เลยอะว่าเราทำ เราเห็นโนอาชักดิ้นชักงอ แต่เราไม่เห็นไอ้ Smiling Man เลย คือมันก็เป็นไปได้ที่ Smiling Man นั่นจะมีจริงแล้วเราโดนโทษ เป็นเหมือนผีอะไรเงี้ย มันยังไม่กระจ่างเท่าไหร่อ่ะ บรรยากาศก็โอเคอยู่ แต่คิดว่าต้องปรับอะไรสักนิดนึง <laughs> ก็นะด้วยความที่เขาเป็นเนี่ยคือเว็บไซต์ของเกมอินดี้มันก็เลยจะมีความเนี่ยแหละอย่างเงี้ยธรรมดาแล้วเนาะ ก็บรรยากาศก็ทำได้ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องเนื้อเรื่องยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วนะ กูพูดไปเหมือนเขาจะเข้าใจอะ <laughs> โอเคจ้า งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย